สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้องกิฟสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้กิฟก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับลูกค้าที่จะมาซื้อรถที่สามเหลี่ยมออโต้นะคะ หลายๆท่านนะคะ สอบถามเข้ามาว่าอาจจะใช้เอกสารอะไรบ้างในการออกรถนะคะ วันนี้กิฟจะมาแจ้งนะคะ เรื่องเอกสารในการออกรถแต่ละอาชีพนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไรบ้างค่ะ สำหรับอาชีพที่หนึ่งนะคะ พนักงานราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สาม สำเนาบัตรข้าราชการค่ะ สี่ หนังสือรับรองเงินเดือน ห้า statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ส่วนอาชีพที่สองนะคะ พนักงานบริษัทค่ะ เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สาม สลิปเงินเดือนเดือนปัจจุบัน หนึ่ง เดือนค่ะ สี่ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ห้า ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานค่ะ สาม ค่ะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เอกสารที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สาม ใบเสร็จซื้อของค่ะ สี่ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ห้า ใบจดทะเบียนการค้าหรือสัญญาเช่าค่ะ สำหรับอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ก็มีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าสามารถออกรถได้ไหมนะคะ สามารถออกได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเอกสารดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะสำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ สาม สัญญาจ้างค่ะ สี่ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ต้องมีหน้างานปัจจุบันให้ทางเราตรวจสอบด้วยนะคะ สำหรับลูกค้ากลุ่มอาชีพเกษตรกรนะคะ ก็มีสอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าสามารถออกรถได้ไหม สามารถออกได้นะคะ ถ้าลูกค้ามีเอกสารให้ทางเราตรวจสอบดังนี้นะคะ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชนค่ะ สอง สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สาม statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ สี่ สมุดทะเบียนเกษตรกรหรือสมุดเขียวค่ะ ห้า โฉนดที่ดินหรือสัญญาเช่าค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเอกสารของแต่ละอาชีพนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปเพียงเล็กน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพของลูกค้านะคะ ยิ่งเอกสารครบเร็วนะคะ การขอสินเชื่อก็จะยิ่งอนุมัติเร็วนะคะ นี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยจากทางสามเหลี่ยมนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า เลือกสามเหลี่ยมออโต้ค่ะสำหรับวันนี้กิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ